สวัสดีค่ะกันก่อนลูก สวัสดี สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับการทำความเคารพของลูกเสือสำรองนะคะ มีผู้กำกับหลายๆท่านนะคะ ถามเข้ามาว่าทำแบบไหนนะคะ เราจะใช้สองนิ้วไม่ใช่แบบนี้นะลูก ไม่ใช่แนบกันแบบนี้ เราจะทำเป็นตัว V ตัว V แบบนี้ เอาลองทำดูค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่า เราทำแบบนี้หมายความว่าอะไรนะคะ ข้อแรกก็คือกฎมีอยู่สองข้อ อันที่สองก็คือคำปฏิญาณมีอยู่สองข้อนะคะ เราจะใช้ในกรณีที่รับเด็กเข้าฐาน หรือเราจะทำแกนเท้านะคะ ยกเว้นการเคารพธงชาติผู้กำกับต้องทำสามนิ้วนะคะ เข้าใจไหมลูก เข้าใจไหมคะ เออ เอาลองทำดู หนึ่ง สอง สาม สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ